ผมบุญชัยริมดีบุลนะครับก็ผมทําธุรกิจที่ประเทศจีนมาประมาณ15ปีนะครับช่วง4-5ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสนําสินค้าไทยไปจําหน่ายที่ประเทศจีนนะครับก็เลยได้สัมผัสกับโลกของอ e ีคอมเมิร์ซที่เมืองจีน,นครับผม g o o มอคืออะไรนะครับ มูมอคืออ e ีคอมเมิร์ซที่เราเรียกว่าโซเชียลอีคอมเมิร์ซนะครับโซเชียลอีคอมเมิร์ซเนี่ยเป็นการรวมอ e ีคอมเมิร์ซเข้ากับโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ร่วมกับการทำตลาดแบบในบวกมาร์เก็ตติ้งนะครับซึ่งเป็นที่โด่งดังมากแล้วก็ได้รับความนิยมมากที่เมืองจีนนะครับผมก็เลยนำรูปแบบโซเชียลอีคอมเมิร์ซเนี่ย มาก่อตั้งที่ประเทศไทยซึ่งในชื่อแพลตฟอร์มว่ามูมอนะครับมูมอสของเราผู้บริโภคนะครับสามารถเข้ามาซื้อจับจ่ายสินค้าได้ในอ e ีคอมเมิร์ซเหมือนกับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอื่นๆนะครับแต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยสามารถสร้างรายได้โดยการสมัครเข้ามาเป็นเพลเซอร์แล้วก็แชร์สินค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มนะครับแล้วเขาก็จะได้ไรายได้เสริมเข้ามาจากการแชร์สินค้าผ่านโซเชียลมีเดียที่เขามีอยู่ในมือเองอยู่แล้ว วิชชันของมูมอนะครับก็คือ Great Life for Participants หรือว่าชีวิตที่ดีสําหรับผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเราหมายถึงว่าเทเซอร์ที่ร่วมในมูมอเราก็สามารถสไร้างรายได้แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงแบรนด์ที่จะเข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์กับเราเพราะว่าเรามีเทเซอร์หลายๆคนที่จะมาช่วยโปรโมทแบรนด์นะครับและแน่นอนรวมถึงทีมงานที่เข้ามาร่วมงานกับเราด้วยนะครับเราหวังว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ จริงๆมูมอไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับ CP โดยตรงใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าจะมีการร่วมมือกันโดยที่จะมีแบรนด์หลายๆแ,แบรนด์ของ CP เข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์กับมูมอครับจริงๆมูมอเป็นอ e ีคอมเมิร์ซ ที่เราเอาแนวคิดของการแต่งกําไรจากการขายสินค้ากลับคืนให้กับผู้บริโภคของธุรกิจขายตรงเนี่ยนำมาใช้นะครับซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากเพราะว่าการนํากําไรที่เกิดจากการขายนะครับแทนที่เรากําไรตรงนั้นเนี่ยไปจ่ายค่ามาร์เก็ตติ้งหรือว่าไปจ่ายให้กับช่องทางการขายเรากลับเอาไปให้ผู้บริโภคให้เขาไปชวนเพื่อนเข้ามาให้เกิดการขยายฐานผู้บริโภคขึ้นมาผมว่าน่าจะเป็นแนวคิดที่ดีกว่าครับ ทุกคนมั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่ามุมมองของเราเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับรวมถึงการขึ้นทะเบียนขอใบอนุญาตการขายแบบอ e ีคอมเมิร์ซนะครับแล้วก็การขายแบบขายตรงด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยว่าอาจจะมีการนำสินค้าจากแพลตฟอมของเราเออกไปขายด้านนอกนะครับเพราะนั้นเราได้มีการจดทะเบียนทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ จุดเด่นของมูมอลนะครับเราเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมระหว่างผู้บริโภคกับแบรนด์สินค้านะครับเพราะว่าเราจะมีการสนับสนุนให้ผู้บริโภคของเราเนี่ยได้แชร์นะครับคอนเทนต์ดีๆหรือว่าเรื่องราวดีๆของสินค้าที่เขาใช้ให้กับคนอื่นๆได้รู้จักผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ ไม่มีการเสียค่าสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดเข้ามาซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มของมูมอเนี่ยก็เหมือนกับการช้อปปิ้งบนอ e ีคอมเมิร์ซทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะสมัครเป็นเทเซอร์นะครับก็ต้องซื้อสินค้าให้ได้ตามกําหนดซึ่งคุณก็ได้สินค้านั้นไปใช้ด้วยครับจ,จริงๆเรามองจุดยืนของตัวเองนะครับเราก็ไม่ได้กะว่าจะไปข,ขยายใหญ่นะครับเพียงแต่ว่า รูปแบบการทำธุรกิจของเราเนี่ยก็คือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้มีการบริโภคซ้ํากับแพลตฟอร์มของเรามากกว่าครับใครที่มีสินค้าที่น่าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อฝ่ายแบรนด์พาร์เนอร์ของมูมอนะครับเราจะมีการคัดเลือกสินค้าแล้วก็ตกลงราคาที่จะเข้ามาขายกับแพลตฟอร์มของเราครับ